โอ้มาถึงปั๊บน้องกุมารอ่ะสวัสดีจ้า
เอฟ ซี โตตบาน
สวัสดี เอฟ ซี หน่อยสิของงวดที่แล้วเจ็ดสองเต็มเต็มสวัสดี เอฟ ซี หน่อยจ้ะสวัสดีแม่แม่จ้ะ
ดีค่ะ
เสียงดังๆเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะวันนี้มีเลขมามามาฝากอีกเลขลาวบ่ทุกคนทุกท่านฮือฮานะกระท่อมหลวงปู่สวงนะครับหลังจากที่น้องกุมารให้ตรงๆนะครับเจ็ดสองสองเจ็ดตรงๆวันนี้เรามาตามดูน้องกุมารจับเลขว่าจะได้ตัวไหนครับน้องกุมารนะครับมาจับแล้วนะทุกคน
ตอนเที่ยงไงเมื่อวานอ่ะสองหนึ่ง
อ่า น้อง ครับน้องกุมาร
น้องกุมารกำลังจุดธูปอยู่
กำลังจุดธูปบนนะ
จ้ะ
น้องกุมารกำลังจุดธูปอยู่นะครับแม่นนะครับน้องกุมารนะครับ เอฟ ซี ไฮโรทั่วประเทศกันนะที่กระท่อมหลวงปู่สวงนี่กับสายบุญเมื่อกี้นี้ก็ได้เลขกันแล้วแต่ว่ามาเอาเลขใหม่ได้แล้ว
ขอให้ได้เลขแม่นๆนะ
วัน วันนี้มาแอบดูหลวงปู่สวงบ่
จ้ะ
แอบดูหลวงปู่
กุมารกุมารจ้ะ
กุกุมารติดตามกุมารกัน
ไม่หนูค่อยมามาเพิ่งมา
อ๋อ เพิ่งรู้ว่ากุมารให้เลขแม่น
จ้า
อืมจะพูด
สามสี่งวด
อมตกเตียยังไล่จองอยู่มารวยสัน
โอ้สามสี่งวด นะครับ
เราต้องเอามาแล้วรวยก่อน
มาแล้วรวยใครมาที่นี่
เราไม่ไปจนเราต้องมาแล้วรวย
ที่นี่มาแล้วรวยวัดอะไรนะวัดมารวยวัดมารวยมีหลวงปู่สวงมาอยู่ไม่มีคำว่าจน
จ้า
ออยเตียนเมียนบานออยเตียนสรูล
แม่นบานแม่นโชคแม่นเรียบ
ออยเตียนสรูลมาแล้วรวย
จนเต
น้องกุมารกำลังจะจุดธูปนะครับวันที่หนึ่งก็มารอแล้วนี่โอ้สิมารอแล้ววันที่หนึ่งก็มานะครับเอาทุกคนพิมพ์พิมพ์สาธุเข้ามาก่อนพิมพ์สาธุนะครับเดี๋ยวได้ตัวเลขมาอะไรเดี๋ยวแอดจะไปส่งตัวเลขให้คุณผู้ชมได้ชมกันชัดๆจะบาจะบาเลยนะครับเต็มกระท่อมหลวงปู่เลยเมื่อกี้เลขสองบอกอันเลขเลขสอง
สองสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
พูดเมื่อกี้เองเลขหุ้นอ่ะ
สองหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อันนี้สองตัวเอาสามตัวแล้วสามตัวแล้วก็สองตัว
สองหนึ่งแล้ว
สองหนึ่งสองหนึ่งหกสามตัวสองหนึ่งหก
สองหนึ่งหก
สองหนึ่งหกเป็นสองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งหกนะครับ
จับสองตัวมาในลูก
สองตัว
จับมาพร้อมกันสองอันเลยก็ได้จ้ะ
วันจันทร์วันที่เท่าไหร่นะแม่
สองหนึ่งหก
ทีนี้สองตัว
สองตัวนะครับ
ศูนย์
หันมาหน่อยจ้า
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์นะครับศูนย์ไหม
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์นะครับทุกคนศูนย์นะครับกุมาร
วางลงสอง
จ้า วางลงอีกตัวหนึ่งค่ะ
สาม
ศูนย์สามนะครับโอ้ศูนย์สาม
ศูนย์สามเนาะ
เลขสวย
สองตัวศูนย์สาม
ศูนย์สามนะครับศูนย์สามนะครับสองหนึ่งหกกับศูนย์สาม สองหนึ่งหกกับศูนย์สามเด้อทุกคน นะครับกับกุมารทุกคนมาฮือฮามายืนกันเต็มเลยครับ กับศูนย์สาม สองหนึ่งหกกับศูนย์สามเด้อทุกคนนะครับ สองหนึ่งหกกับศูนย์สามนะครับก็เลขสวยนะครับกระท่อมหลวงปู่สวงน้องกุมารนะครับคนรอคอยทั้งประเทศนะครับ สองหนึ่งหกกับศูนย์สามนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับให้ติดตามได้รับชมตามให้ทุกงวดอันนี้วันพุธนะครับ เลขวันพุธนะครับ สองหนึ่งหกกับศูนย์สามอย่าลืมว่าหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าตัวเดียวกันกับที่นี่บวงสรวงด้วยนะครับเมื่อกี้นี้ หนึ่งหกกับหนึ่งเก้าตัวเดียวกันด้วยนะครับทุกคนนะครับเอาสองหนึ่งหกกับศูนย์สาม เฮงเฮงปังปังรวยรวยเด้อสาธุสาธุ กับน้องกุมารนะครับ อยู่ที่นี่น้องกุมารก็เป็นงวดที่แล้วให้เจ็ดสองเต็มๆนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับเจ็ดสองไม่ต้องกลับ น้องกุมารนะท่านให้แม่นมากๆกับน้องกุมารนะครับ
น้องกุมารชอบตัวไหน สองหนึ่งหกไหมลูก ชอบสามตัวสองหนึ่งหก
สองหนึ่งหกกับ ศูนย์สาม
เอาออกไปข้างนอกก็ได้ลูกให้แม่แม่ เอฟ ซี รออยู่เนาะ
อ่ะเอามาดูฝั่งนี้ก็ได้จ้ะมาโชว์หน้าบันไดก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนหนูหนูถ่ายรูปก่อน
เอาเอามาถ่ายตรงนี้ก็ได้
มาตรงนี้ให้มันชัด
เออ เออมามานั่งตรงนี้ก็ได้ให้ แม่แม่ถ่ายเออนั่งนี่เลยจ้ะ อ่า สวัสดีน้องกุมารสวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้าน้องกุมาร
สวัสดีหน่อยจ้ะ
สวัสดีลูกพูดหน่อย
สวัสดี
ดีค่ะ
ชื่ออะไรคะหนูชื่ออะไรคะ
น้องกุมารเนาะ
ชื่อจริงหนูชื่ออะไรคะ
อ่าสวัสดีน้องกุมารตำลาวนะครับ ชอบตัวนี้ชอบมากกว่า ชอบตัวนี้ใน เอฟ ซี มาแล้วเลยครับ อ่ะ จะบาดเชงนะครับเฮงเฮงปังปังสาธุสาธุนะครับ โอ้มาถึงปั๊บน้องกุมาร อ่ะสวัสดีจ้า
โน เอฟ ซี โตตบาน
สวัสดีเอฟ
ต้มไก่เต้
ซี หน่อยสิของงวดที่แล้วเจ็ดสองเต็มเต็มสวัสดี เอฟ ซี หน่อยจ้ะ สวัสดีแม่แม่จ้ะ เสียงดังๆนี่จ้ะ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ วันนี้มีเลขมามามาฝากอีก เลขลาวบ่ น้องกุมารตำลาวเลขตัวไหนวันจันทร์อ่ะ อ่าดูทุกคนดูนะครับ น้องกุมารตำลาวนะครับ อ่าน้องกลับกลับตรงซื้อหน่อยหนึ่งจ้ะกลับนิดหนึ่งจ้ะกลับกลับข้างนี่จ้ะกลับให้มัน กลับกลับหัวนี่จ้ะ อ่าโอเคมาแล้วครับน้องกุมารนะครับ โอ้ย้อนแสงเอาลงนิดหนึ่งจ้ะ ย้อนแสงทุกคนนะครับเลขไม่ค่อยชัด กล้องมันแสงนะครับ